ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาเสนออาหารแบบเมืองๆ บ้านๆ นะครับ วันนี้เราจะแกงผักเสี้ยวนะครับ นี่นะครับ ผักเสี้ยว นี่นะครับ ผักเสี้ยว กับชะอมนะครับ หรือผักละนะครับ เราจะแกงใส่ปลาแห้งนะครับ ผักเสี้ยวอย่างนี้นะครับ แกงใส่ปลาแห้งนะครับ เราไปตำน้ำพริกนะครับ นี่นะครับ ปลาแห้ง เป็นปลาช่อนหรือปลาหลิมนะครับ เป็นปลาแห้งนะครับ ครับ น้ำพริกก็มีนะครับ ตัวนี้อยู่ในครกแล้ว มีตะไคร้นะครับ กระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ กะปินะครับ ครับ น้ำพริกนะครับ เกลือนะครับ พริกแห้งนะครับ ตะไคร้ หอมแดงนะครับ กระเทียม กะปิ แค่นี้นะครับ เราจะโขลกเลยนะครับ ทำง่ายๆ นะครับ กิ๋นผักแหมเหมาะวันนี้เนาะ <laughs> เพื่อสุขภาพ นี่นะครับ พริกก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งหม้อแล้วเราจะเอาป๋าไปต้มก่อนนะครับ นี่นะครับ วิธีแกงผักเสี้ยว เอาป๋าแห้งนะครับ ต้มน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำพริกใส่ทีหลัง ครับ ผักเสี้ยวนี่นะครับ เป๋นสรรพคุณทางยานะครับ ก็เป๋น เวลาเฮา อันนี้เฮาแก๋งกิ๋นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป๋นยาแก้ไอนะครับผม เป๋นดอกเป๋นหยังมัน ก็ต้มกิ๋นได้นะครับ เป๋นรากก็แก้ เป๋นดอกนี่จะจ้วย เป๋นยาระบายอ่อนๆ นะครับ กับรากนะครับ รากเอามาต้มนะครับ ผักเสี้ยวสรรพคุณทางยาก็มีนะครับ แก้ไอนะครับผม ใบมัน <laughs> ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอหื้อป๋ามันเปื่อยสักหน่อยนะครับ วันนี้เราจะแกงผักเสี้ยวใส่ผักละนะครับ หรือผักชะอมนะครับ ที่ง่ายๆ นะครับ น้ำพริกก็ทำไม่ยากนะครับ มีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะครับ ปิ เกลือนะครับ เดี๋ยวน้ำปลาร้าเราใส่ทีหลังนะครับ ใส่สักหน่อยหนึ่งเนาะครับ ครับ ต้มน้ำ ต้มป๋าไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ หื้อป๋ามันเปื่อยก่อนนะครับ <laughs> ผักแต่สุกแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ผักเสี้ยว สมุนไพรทางยา เป๋นยาแก้ไอนะครับ ดอกก็เป๋นยาระบายนะครับ ต้มน้ำกิ๋น ครับ ป๋าก็เปื่อยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่พริกนะครับ เราโขลกไว้นะครับ พริก น้ำพริก ครับเนาะ น้ำ ครับ นี่ก็ผักใส่เลยนะครับ ผักเสี้ยว โอ้ นักขนาดนะครับ ผัก
นี่ก็ผักเสี้ยวผักละใส่แล้วก็พายแล้วก็ปิด
นี่นะครับ ชะอมก็ใส่พร้อมกันเลยนะครับ หรือผักละ
โอ้ นั่น นั่นครับ
โอ้ เดี๋ยวนะ นึกว่าตอก มาอภัยนะครับ นี่นะครับ ชะอมหรือผักละใส่ไปเลย ครับ กดๆ หื้อมันยอบหื้อหน่อย ครับผม นี่นะครับ คนๆ หื้อมันยอบหื้อหน่อย <laughs> หอมนะ
เอาไปการเอา
นี่ครับ เติมรสดีไปนิดหน่อย
เครื่องปรุงรสนิดหน่อย
เออ เครื่องปรุงรสนะครับ ครับ
พอครับ
พอแล้วครับ
เยอะ
เดี๋ยวสักแป๊บผมจะใส่น้ำปลาร้านะครับ
เป็นเนยว่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำปลาร้านะครับ ไปหน่อย
ปลาร้าสุกเนาะ
ปลาร้าสุก
ปลาร้าต้มสุกแล้ว
ต้มเนื้อกับสุกเหมือนกันนะ นี่นะครับ ไอ้บรรจงคนเก่ง ฝีมือเยี่ยมนะครับ กับข้าว วันนี้ตัดผมใหม่นะครับ หล่อวัดเนาะ ทรงผมใหม่ หล่อขนาดนั้น เออ นี่นะ ทรงผมใหม่
เออ ผูกพระเจ้าเอาบิณฑบาตละ
<laughs> นี่นะครับ แกงผักเสี้ยวใส่ปลาแห้ง กับใส่ผักละหรือชะอมหน่อยนะครับ กินแบบบ้านๆ เลยนะครับ หอม นี่ครับ วันนี้แขกไม่ได้รับเชิญก็มานะครับ สาบกลิ่นชะอม <laughs> โอ้ หอมขนาด เดี๋ยวจะจิ้มดูนะครับ ครับ จะจิ้มผ่อนะครับ ฮ้อนหน่อยเนาะ
ผักเสี้ยว
ผักเสี้ยวสมุนไพรนะครับ แก้ไอนะครับ
มาเจอ
มันๆ ดี โอเคครับ ฝีมือไอ้จงนี่สุดยอด ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็ได้เอาอาหารแบบบ้านๆ เมืองๆ นะครับ วันนี้เฮาแกงผักเสี้ยว มันจะมีผักเสี้ยวบ้านกับผักเสี้ยวป่า อันนี้เป็นผักเสี้ยวบ้านนะครับผม ลองทำดูนะครับ ง่ายๆ นะครับ ให้เข้ามาติดตามใหม่นะครับ จะกดซับสไครบ์หื้อกั๋นตวยนะครับ <laughs> ครับผม ชอบปะครับ ชอบหื้อกดไลค์นะครับ ใช่ หื้อกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดซับสไครบ์ แล้วกดติดตามหื้อกับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ ขอบคุณครับ